ผมยูคุง เด็กหนุ่มผู้มีความฝันที่อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่ไปเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ว่าธุรกิจที่อยากจะเปิดนั้นก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน และด้วยความที่อยากให้ผมรู้สึกลำบาก คนเล่นเขาจึงให้ผมเริ่มต้นจากศูนย์ครับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนาะ <laughs> ก็นะครับ <laughs> ผมจะมาเล่น เริ่มจากศูนย์นะครับทุกคน โดยที่ผมนะครับจะให้พ่อหนุ่มยูคุงนะครับ เขานะครับเริ่มเงินจาก0 บาทครับ แล้วก็ไปเปิดธุรกิจสักอย่างหนึ่ง การที่เราจะมีเงินได้นั้น เราก็ต้องมาตกปลานะครับ เป็นการหาเงินที่น่าจะเบสิกที่สุดแล้ว ตอนนี้ผมจะให้เขาตกปลาไปก่อนนะครับ และนี่คือผลประกอบการนะครับ จากการที่เรายืนตกปลาอย่างขาแข็งนะครับ โอ้โห ตกตั้งนานนะครับ ได้แค่นี้เองอ่ะ มาดูว่าได้เท่าไหร่ ได้มา 27 เหรียญนะครับ ส่วนแอปเปิลผมจะเก็บไว้นะครับ จะเอาไปปลูกที่บ้านครับ หาเงินครับ หาเงิน เนื่องจากนะครับ เมื่อกี้นะครับ เราได้เงินน้อยเนาะ ผมคิดว่าจะให้เขามาตกปลาต่ออีกสักหน่อยครับ ขอแหมน้อยเต้อ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้ยูคุงกันครับ ทุกคนตกปลาจนเลเวล 3 นะครับ เดี๋ยวขอมาดูผลประกอบการสักหน่อย โอ้ ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับเนาะ <laughs> งั้นเดี๋ยวให้เขาหยุดตกปลาก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาขายเลยครับเนาะ ก็จะมีปลาประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับทุกคนมันจะเป็นชื่อว่าโซฟี อ่านว่าอะไรอะ คิคิวคิวแคอะไรไม่รู้นะครับเนาะ ขายจดไปเลยครับ เราเน้นหาเงินครับ โอเค เดี๋ยวให้เขาไปหาข้าวกินก่อนดีกว่า ก็ผมเห็นโซนนี้นะครับ จะมีร้านข้าวนะครับ แต่ เอา <laughs> ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดร้องครับทุกคน ไฮแซบมด งั้นเอาใดดี มางั้นเรามากินแอปเปิลในกระเป๋าเราดีกว่า ไม่ปลูกแล้วครับ กินไปเลย ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วครับทุกคน และเราก็เพิ่งเจอสถานที่สำหรับหลับนอนของเราครับ ก็คือที่นี่เนาะ เพราะว่าบ้านเรายังไม่มีเตียงครับ เราก็มาแนบตรงนี้ไปก่อน แนบวนไปเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเช้าแล้ว เดี๋ยวให้ยูคุงตื่นมาเลยครับ ตื่นมาแล้วเนาะ ตอนนี้เราหิวแล้วก็ค่าโซเชียลเรายศเลอะ ลดเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาแบบพบปะผู้คนแล้วก็ลวดกินข้าวกันดีกว่า นี่ครับทุกคนเราเจอร้านขายข้าวแล้วครับ ผมให้ยูคุงนะครับ มาซื้อของกินเนาะ สัก10เหรียญก็น่าจะโอเคอยู่ครับ พี่ครับขอซื้อของกินหน่อยครับ <laughs> นี่ก็ยืนกินมาหน้าร้านนี่เลยครับ แล้วก็ลวดคุยกับเขาไปเลยครับ ก็ชวนเขาคุยไปก่อนนะครับเนาะ เพิ่มค่าสังคมครับ กินไปด้วยคุยไปด้วย นี่ไม่เหงาครับไม่เหงา พี่ขายของขายดีไหมครับพี่ ก็ดีนะ แต่วันนี้ดูเงียบๆนะพ่อหนุ่ม น่าจะเช้าอยู่ อุ้ย น่าจะไม่เช้าแล้วเนาะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วทุกคนนี่ อุ้ยทุกคน ขณะที่เรากำลังแบบขายเห็ดลมอยู่ทุกคน มันก็มี free money มาทุกคน เราต้องการเงินนะเนาะเราก็ yes อุ้ยอยู่ดีๆก็มีเงิน 4,000 นะทุกคนไปแล้วครับพี่ผมขอปือก่อนนะครับ ผมคิดว่าเงิน 4,000 เหรียญเนี่ยเราเอามาสร้างบ้านแล้วก็ลวดสร้างร้านขายครัวเราเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ และนี่นะครับก็คือบ้านหลังแรกของผมนะครับกระท่อมหลังน้อยๆนะครับของยูคุงของเรานะครับ ส่วนด้านในจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาทัวร์นะครับด้านในก็จะมีห้องนอน <laughs> ที่ล้างมือตู้เย็นที่กินข้าวห้องน้ำแล้วก็ที่อาบน้ำครับ ประมาณนี้แล้วก็นี่ผมมองการไกลครับเพราะว่ายูคุงเขาเนี่ยอยากจะเปิดธุรกิจสักอย่างหนึ่งครับก็เลยจะเอาตู้ธุรกิจมาไว้ตรงนี้ นะครับผมไม่รู้ว่าใช้งานยังไงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองเล่นดีกว่าครับถ้าเราอยากจะเปิดธุรกิจนะครับมีตรงนี้ครับนี่ Register Small Business นะครับ ก็กดไปเลย750เนาะ ชื่อว่าอะไรดีครับ ผมได้สร้างธุรกิจไปที่เรียบร้อยนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นโลโก้ธุรกิจผมครับธุรกิจผมชื่อว่า UD มีแฮงนะครับก็จะให้มาเล่น Marble นะครับเนาะแล้วก็มาเล่นของเล่นที่อยู่บนพื้นนะครับสำหรับ ค่าผมคิดเป็นรายชั่วโมงครับแล้วก็ ราคาก็เอาเป็น 0% ไปก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยเปิดครับแล้วก็ target customer นะครับจะเป็นนี่ครับให้เอาเขาเรียกว่าอะไรอะ toddler หรือว่าเด็กน้อยเนาะมากับพ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกิจการวันแรกของเราดูดีไหมครับไปกันเลย <laughs> มารอลุ้นดูครับว่าใครจะมา เที่ยวที่บ้านเราบ้างครับ ใครจะเป็นลูกค้าคนแรกมาแล้วครับลูกค้ากลุ่มแรกของเรานะครับก็คือคุณ อารน สัตยาแล้วก็คุณแคมสัตยานะครับ เขามาแอวบ้านเราแล้วครับนี่แล้วก็มีตรงนี้อีกครับมีคุณ ฟังซีนนะครับแล้วก็มีน้องน้องน้อยนะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับเนาะ งอมาเลยครับมาเลยเล่เข้ามาครับเล่เข้ามา มาเที่ยวเล่นที่บ้านเราได้นะครับ อยู่คุงมานี่ครับมานี่มาต้อนรับแขกนะครับ นี่มีผู้คนมาเที่ยวที่บ้านเรามากมายเลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับยินดีมากๆเลยที่ทุกคนจะมาเที่ยวเล่นที่บ้านผมนะครับสามารถเอาเด็กๆมาเล่นได้ครับแต่อย่ามากินข้าวบ้านผมไม่จริงนี่ครับมีคนมาเล่นแล้วมีคนมาเล่นแล้วน้องแคมครับนี่ มาเล่นอยู่คนเดียวเงาๆนะครับเดี๋ยวมาเราดูว่าจะมีใครมาเล่นอันนี้บ้างครับ กิจกรรมของธุรกิจเราก็คือกิจกรรมดีดลูกแก้วนะครับ บริการดีดลูกแก้วทั่วราชอาณาจักรนะครับใครอยากจะดีดลูกแก้วมาโชว์ skill ความเทพเชิญได้เลยที่ร้านยูดีมีแฮง <laughs> นี่ทุกคน มีคนมาเล่นอันนี้แล้วครับ เขาเรียกว่าอะไรอะกระโดดดึงๆครับที่กระโดดดึงๆเงี้ย <laughs> เมื่อกี้เรายังมีเงินอยู่แค่ไม่กี่เหรียญนะครับอยู่ดีเงินก็เด้งมาเยอะมากเลยครับ คนเต็มบ้านเลยครับตอนนี้บ่ไหวแล้วครับบ้านจะถล่มสมาชิกเต็มบ้านเลย <laughs> No เปิดธุรกิจมา9ชั่วโมงนะครับได้เงินเยอะก็จริงนะแต่บ้านรกไม่ไหวอะครับทำยังไงดี <laughs> เดี๋ยวผมจะปิดธุรกิจก่อนนะครับเพราะตอนนี้ยูคุงเริ่มเขียวแล้วครับบ่ไหวแล้วclose ไปเลยครับ ก็คือวันนี้นะครับเราได้เงินมาทั้งหมด395เหรียญนะครับโอ้ดีมากเลยครับไปทุกคนครับได้เวลาแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันแล้วครับทุกคนไปเร็ว <laughs> ยูคุงก็คือบ่ไหวแล้วครับคือแบบคนเข้ามาบ้านเราอะทุกคนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับตอนนี้คือบ้านรกมากอะไรก็พังหมดเลยอะ ใครพอจะรู้บ้างครับว่าเราทำยังไงไม่ให้เขาแบบเข้ามาในบ้านเราอะครับทุกคนถ้าใครรู้สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับช่วยผมด้วยครับบ่ไหวแล้ว <laughs> โอ้โหหลังจากที่ปิดร้านไปครับตอนนี้คือทำความสะอาดบ้านผ่านไปตั้งหลายชั่วโมง <laughs> เหนื่อยมากทุกคนผมลืมดูเลยครับว่าผมให้ยูคุงนะครับเป็น aspiration esteem entrepreneur นะครับเนาะในขั้นแรกนะครับก็คือต้องมี small business นะครับ to a hopeful hustle นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าทำยังไงเนาะ แต่ตอนนี้เราทำได้อันนี้แล้วครับก็คือมีลูกค้า20คนนะครับต่อไปก็ต้องอันนี้นะครับ small business perk อาจจะต้องอยู่ตรงนี้เนาะ ให้ของเราได้1ดาวก่อนนะครับ ผมคิดว่าเนาะเนื่องจากนะครับทุกคนค่าสังคมนะครับของเรามันลดเยอะมากเลยครับผมก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยจะพายูคุงมาเที่ยวดีกว่าครับเนาะแล้วก็มันเพิ่ง6โมงแลงนะครับแล้วก็สถานที่ที่ผมจะพายูคุงมาแอวนะครับทุกคนก็คือจะเป็นเหมือนเป็นธุรกิจปั้นหม้อนะครับเนาะของคุณสักอย่างหนึ่งครับชื่อเทอราคอตต้าครับเดี๋ยวเราลองเข้ามาเที่ยวดูดีไหมครับมาใช้เงินมาเที่ยวดูครับแก้ง่อมแก้เหงาเฮ้ยอันนี้ไงครับน่าจะเป็นคลาสปั้นหม้อผมคิดว่าเราสามารถ ได้ไหมครับAsk to start class อู้180ไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเขาก็พอครับสวัสดีครับสวัสดีคุณโจลันดานะครับสวัสดีครับผมยูคุงนะครับเป็นเด็กใหม่ของเมืองนี้นะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณโจลันดาครับ คุณโจลันดาอยู่เมืองนี้เป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมครับที่นี่เขาแบบสอนปั้นหม้อกันยากไหมครับพอดีว่าผมก็อยากจะเรียนปั้นหม้อเหมือนกันนะครับค่าสังคมลดรัวๆเลยครับตอนนี้ <laughs> แต่ค่าโซเชียลเราขึ้นอยู่ครับก็น่าจะโอเคอยู่ ผมนะครับให้ยูคุงมาลองปั้นหม้อดูครับโดยให้คุณพี่นะครับเนาะ ชื่อว่าอะไรนะครับจำชื่อไม่ได้ละโจลันดานะครับมาสอนผมปั้นหม้อ ดูว่าจะรอดไหมครับเป็นการปั้นหม้อครั้งแรกของเราเลยนะครับโดยมีผู้สาวสักลายเท่มากแพ็คนี้นะครับทุกคนนอกจากจะมีปั้นหม้อเนี่ยเขายังมีเกี่ยวกับรอยสักอะไรอีกด้วยนะครับเนาะผมว่ามันก็ดูเท่ดีเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับมาลองปั้นหม้อเล่นๆก่อน ผมจะกอไปเลยครับ นี่การปั้นหม้อครั้งแรกของยูคุงครับเป็นไงบ้างเราต้องเอาไปทำอะไรต่อ นี่ขายโจทย์แล้วครับ ได้มา70เหรียญก็โอเคอยู่นะครับทุกคนมีคนติดใจครับมาปั้นหม้ออีกรอบแล้วครับ ยา no <laughs> คือตอนนี้ครับยูคุงเขาติดใจปั้นหม้อมากเลยอะทุกคนดูดิไปปั้นอีกอันละอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเดี๋ยวใส่กระเป๋าไว้ก่อน ปั้นวนไปครับตอนนี้ดึกดื่นกลางคืนไม่กลับบ้านแล้วครับปั้นหม้ออย่างเดียวครับตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเกรสก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราเอาขายจดเลยครับ แล้วก็ห้ามแล้วนะครับห้ามแล้วกลับบ้านเลยครับกลับมาถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวให้เขามานอนหลับก่อนดีกว่า หลับเอาแรงครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเปิดร้านแต่เช้าครับเผื่อมีลูกค้ามาลุงลังนะครับ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่400แล้วอ่ะเดี๋ยวเราซื้อของเล่นมาเพิ่มดีกว่าครับ นะทุกคนผมอ่ะได้เอาเงินนะครับไปซื้อของเล่นมาเพิ่มก็คือเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่กระดึบกระดึบกับ ที่ดีดลูกแก้วเพิ่มอีก1วงครับแล้วก็มีที่นั่งเผื่อผู้ปกครองนะครับจะมานั่งรอลูกๆบุตรหลานของท่านที่กำลังมาเล่นกิจกรรมเพื่ออย่างเพลิดเพลินนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้ยูคุงของเรานะครับสดชื่นพร้อมที่จะเริ่มเปิดร้านแล้วครับไปเดี๋ยวเรามาเปิดร้านกันดีกว่า Open เดี๋ยวผมล็อกประตูก่อนครับผมจะไม่ให้ใครเข้ามาในบ้านนะครับ ล็อก for everyone but you คุง มาแล้วก็มาต้อนรับลูกค้าแถวนี้ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสามารถพาบุตรหลานมาเล่นที่บ้านผมได้เลยนะครับมีทั้งดีดลูกแก้วเรามีกระโดดดึงๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีห้องน้ำสาธารณะเป็นพุ่มไม้นะครับให้คุณได้เข้าไปฉี่นะครับเนาะ ส่วนคุณผู้ปกครองสามารถมานั่งรอทางด้านนี้ได้เลยนะครับ <laughs> นี่ทุกคนดูดิเด็กๆมาเล่นลูกแก้วครับน่ารักมากเลย <laughs> ดู <laughs> เฮ้ยแล้วก็มีคุณผู้ปกครองเด็กๆนะครับมาเล่นกระโดดดึงๆด้วย โอ้เป็นไงครับกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรอะ ร้านของยูคุงครับร้านไข่ครัวยูคุงก็โอเคอยู่เนาะ <laughs> นี่ทุกคนวันนี้ผมอะล็อกประตูไว้ครับไม่มีใครสามารถเข้าไปลุงลังกับข้างในบ้านผมได้แล้วครับรู้สึกแบบปลอดภัยหายห่วงครับ <laughs> นี่ทุกคนดูดิเด็กๆ happy กันมากเลยครับมีแบบหน้ายิ้มแล้วก็ติ๊กถูกด้วยอ่ะ ธุรกิจเราน่าจะใกล้จะ1ดาวแล้วครับเอ้าไอ้หนูทำไมมาลุงลังแถวนี้หนูหนูอย่าทำแบบนี้ no <laughs> เราทำอะไรได้บ้างครับนี่โอ้โหทุกคนธุรกิจที่เราอยากจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีเด็กๆเนาะมาเที่ยวบ้านเรานะครับ ข้อเสียก็คือเขาจะมาเทสีเต็มบ้านนะทุกคนดูดิ <laughs> ก็น่าจะต้องแบบอดเอาครับอดเอาเพื่อเงินครับท่องไว้ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยทุกคนเราได้1ดาวแล้วครับตอนนี้ แล้วก็เราได้ perk point มา2อันเนาะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้นะครับก็คือให้แบบได้ทิปเพิ่มขึ้นนะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นเกี่ยวกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องราวธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับเนาะเราสามารถแบบ สร้างแรงบันดาลใจให้ซิมคนอื่นๆเงี้ยเหรอครับไม่แน่ใจครับก็เลือกไปก่อน เอ้า milestone complete ไปอีก1อันแล้วครับ <laughs> ดูเหมือนว่าการเล่นลูกแก้วของเราครับทุกคนเด็กๆจะชอบมากเลยครับมีแต่คนมาเล่นลูกแก้วครับไม่ค่อยมีใครมาเล่นดึงๆตรงนี้เลยอะเอ้า พูดถึงปุ๊บก็มีคนมาเล่นดึงๆแล้วครับคุณป้าเอเลนอร์ นั่นแหละครับ แต่ก็จะมีพื้นเลอะนิดหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำความสะอาด เดี๋ยววันหน้าถ้าสมมุติเราแบบมีเงินเยอะๆธุรกิจเราขยายขึ้นเราค่อยจ้างคนมาแบบทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไปกันต่อ นอกจากจะมาเล่นของเล่นมาเล่นมาเบิ้ลดีดลูกแก้วแล้วนะครับ เรายังมีที่อำนวยความสะดวกนะครับ ก็คือสามารถมานอนงีบตรงเบาะไม้ตรงนี้ หรือว่าจะไปนอนงีบในพุ่มฉี่ก็ได้นะครับ <laughs> เอ้าคุณลุงผมกะจะมาขายเห็ดลมด้วยคุณลุงไม่ชอบผมหรอครับคุณลุง เอ้าทำไมเป็นรูปหัวใจลบด้วยอ่ะ เราชวนคุณลุงขายเห็ดลมเฉยๆนะครับ มาชวนคุณลุงขายเห็ดลมแป๊บนึงนะครับ ผมขอมาเพิ่มค่าสังคมแป๊บนึงครับคุณลุง ช่วยคุยกับผมสักแป๊บนึงได้ไหมครับ โอ้ทุกคนเราเปิดร้านมา 22 ชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะปิดร้านก่อนดีกว่า ลืมปิดเลยอ่ะ เปิดมา 22 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราได้เงินมาทั้งหมด 1,122 เหรียญนะครับ ถือว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ เนาะผมว่าก็คุ้มอยู่ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ทำความสะอาดนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย อู้ผมเพิ่งเห็นเกือบจะ2ดาวแล้วครับ อ๋อได้อยู่นะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวให้ยูคุงเขาดูแลตัวเองไปก่อนครับ กินข้าวเอาแรงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำความสะอาด ที่เด็กๆมาลุงลังที่บ้านเรา <laughs> clean up นะครับ clean up วนไป clean up จนเต็มทัดไปเลยครับ นี่ไงเต็มไปแล้ว โอ้ทำความสะอาดจนแบบเราจะได้ trait เขาเรียกว่าอะไรรักความสะอาดเนาะแต่ผมจะไม่เอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตยุ่งยาก <laughs> ทำความสะอาดไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยจ้างคนทำความสะอาดนะครับ ก็สำหรับ EP แรกนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับเนาะเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยความไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่อยู่ดีเราก็ได้เงินจากฟ้าประทานมา 4,000 เหรียญนะครับเนาะได้มาสร้างบ้านเล็กๆ แล้วก็มีเปิดร้านเล็กๆนะครับ ที่มีให้แบบมาเล่นกระโดดดึงๆ แล้วก็มาดีดลูกแก้วกันนะครับเนาะ <laughs> ร้านของเราตอนนี้ก็มี 1 ดาวแล้วครับ แล้วก็ aspiration ก็ผ่านไป 1 ขั้นแล้วครับ ก็เดี๋ยวมารอดู EP ต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ยังไงผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ